แผ่นดินไหวที่รัสเซีย สะเทือนถึงปลาตัวน้อยกลางทะเลทรายในอเมริกา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Life Matters ทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนเชื่อมโยงกัน วันนี้เรามีเรื่องราวสุดอัศจรรย์ที่จะมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าเพื่อนๆต้องทึ่งในความเชื่อมโยงของธรรมชาติอย่างแน่นอน เคยจินตนาการไหมคะว่า ปลาตัวเล็กๆ ที่อยู่ในบ่อน้ำกลางทะเลทรายที่สหรัฐอเมริกา จะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดแปด ริกเตอร์ที่เกิดขึ้นในรัสเซีย ที่ห่างกันกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตรได้ยังไง ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ แต่นี่คือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเจ้าปลาที่ชื่อว่า Devils Hole Pupfish หรือชื่อวิทยาศาสตร์คือ Cyprinodon diabolis ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดเฉพาะถิ่นสายพันธุ์หายากที่สุดในโลก ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่เรียกว่า Devil's Hole ในรัฐเนวาดา เมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในรัสเซียเมื่อไม่นานมานี้ คลื่นแผ่นดินไหวได้เดินทางผ่านเปลือกโลกมาจนถึงบ่อน้ำแห่งนี้ ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Micro tsunami หรือคลื่นสึนามิขนาดเล็กขึ้น เพื่อนๆคงสงสัยว่าแค่คลื่นเล็กๆจะส่งผลอะไรกับเจ้าปลาได้ แต่สำหรับเจ้าปลาสายพันธุ์นี้แล้ว คลื่นที่เกิดขึ้นได้ปั่นป่วนสภาพแวดล้อมของมันอย่างรุนแรงเลยทีเดียวค่ะ ในแอ่งน้ำที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนี้ ดันเป็นบ้านเพียงอย่างเดียวของปลา Devils Hole Pupfish หรือเจ้าปลาสีฟ้าตัวจิ๋วที่กำลังจะสูญพันธุ์ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวของเจ้าปลา Devils Hole Pupfish กัน เรามาทำความรู้จักกับบ้านของมันกันก่อนดีกว่าค่ะ Devil's Hole เป็นบ่อน้ำใต้ดินขนาดเล็ก ที่ลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร มีความยาวประมาณ ยี่สิบสอง เมตร และกว้าง สามจุดห้า เมตร ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ Death Valley ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนและแห้งแล้งที่สุดในโลกเลยค่ะ ที่น่าสนใจคือ เจ้าปลา Devils Hole Pupfish อาศัยอยู่บนชั้นหินปูนเล็กๆ ใต้ผิวน้ำเพียงไม่กี่ตารางเมตรเท่านั้น มันใช้ชีวิตอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้มานานกว่า หนึ่งหมื่น ปีแล้ว ตั้งแต่หลังยุคน้ำแข็งที่แอ่งน้ำใต้ดินหลายแห่งเหือดแห้งเหลือเพียง Devil's Hole ที่ยังหล่อเลี้ยงพวกมันอยู่ และพวกมันไม่สามารถอาศัยอยู่ที่อื่นได้เลยค่ะ เพราะมันวิวัฒนาการสายพันธุ์เดียว ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่นี่เท่านั้น ปลา Devils Hole Pupfish เป็นปลาที่สามารถทนต่ออุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อุณหภูมิน้ำท่ามกลางทะเลทรายแห่งนี้ นิ่งคงที่ตลอดทั้งปีประมาณ สามสิบสาม องศา เทียบกับอุณหภูมิช่วงกลางวันของบ้านเราได้เลยทีเดียว เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักเจ้าปลาตัวจิ๋วนี้มากขึ้น เรามีเรื่องราว insight สนุกๆมาฝากกันค่ะ ปลา Devils Hole Pupfish ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยบังเอิญ โดยนักธรณีวิทยาที่กำลังสำรวจพื้นที่แถวนั้นอยู่ ชื่อ Pupfish มาจากพฤติกรรมที่น่ารักของมัน ที่ชอบว่ายน้ำและหยอกล้อกันเหมือนลูกสุนัข พวกมันอยู่ตามลำพังในถ้ำนี้ จึงไม่สามารถผสมพันธุ์ข้ามกับปลาพันธุ์อื่นได้เลยค่ะ ปลาชนิดนี้วางไข่แค่ปีละครั้ง และสถานที่วางไข่ก็มีน้อยมาก หากถูกทำลายอาจส่งผลให้ไม่มีรุ่นถัดไป เรื่องน่าเศร้าคือ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว แปดจุดแปด ริกเตอร์ที่ผ่านมา กล้องวงจรปิดใน Devil's Hole จับภาพคลื่นซัดภายในไม่กี่นาที หลังจากเกิดแผ่นดินไหวที่รัสเซีย ทั้งที่อยู่ไกลกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตรเลยค่ะ ทำให้เกิด Micro tsunami ที่เกิดขึ้นในถ้ำนี้ เป็นคลื่นสึนามิขนาดเล็กในน้ำใต้ดิน ที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนลึก และทำให้น้ำกระเพื่อมขึ้นถึงผิวน้ำ และตลิ่งเล็กๆ ที่มันชอบใช้ในการวางไข่ Devils Hole Pupfish นับเป็นปลาที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างมาก หรือ Critically Endangered จาก ไอ ยู ซี เอ็น จนต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีนักวิทยาศาสตร์คอยเฝ้าดูแลนับจำนวนของมันอยู่เป็นประจำค่ะ พวกมันมีประชากรน้อยที่สุดในโลก โดยในช่วงปีที่แล้วมีจำนวนเหลือเพียงไม่ถึง หนึ่งร้อย ตัวเท่านั้น และในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์นับจำนวนได้เพียง สามสิบแปด ตัวเท่านั้น เป็นการลดลงอย่างน่าหายใจเลยค่ะ สาเหตุมาจากแหล่งน้ำแห่งนี้ได้รับคลื่นแผ่นดินไหวที่เกิดในส่วนต่างๆของโลกบ่อยขึ้น ทำให้สาหร่ายและพืชในแหล่งน้ำที่ปลา Devils Hole Pupfish วางไข่ได้รับผลกระทบไปด้วย ระบบนิเวศใน Devil's Hole มีความเปราะบางอย่างมาก แม้แต่การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ก็ส่งผลกระทบอย่างหลวงหลางต่อปลาเหล่านี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้เรื่องราวของปลา Devils Hole Pupfish ถูกนำไปสร้างเป็นสารคดีหลายเรื่อง เพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์หายาก เพื่อนๆ คะ เรื่องราวของเจ้าปลาสีฟ้า Devils Hole Pupfish ตัวนี้ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อีกตัวหนึ่งเท่านั้นนะ แต่มันคือหลักฐานว่าทุกอย่างธรรมชาติเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ แม้เหตุการณ์ที่เกิดไกลหลายพันกิโลเมตร ก็สามารถส่งผลกับสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วกลางทะเลทรายได้เลย การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของโลก สามารถสะเทือนถึงการมีอยู่หรือสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบางสายพันธุ์ได้เลยนะคะ เราอยากชวนทุกคนร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ว่าจะด้วยการเรียนรู้ แบ่งปัน หรือสนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านนี้กันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องนี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามพวกเราในพอดแคสต์ตอนต่อไปด้วยนะ เพราะทุกชีวิตมีคุณค่าและธรรมชาติไม่มีพรมแดน ร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ